สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้เรามาสัมภาษณ์วัยรุ่นกัมพูชาหน่อย เมื่อคืนได้ข่าวว่าเมาเหรอ
เมาครับ
โอ้
<laughs> ไอ้หีปิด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 หีปิดปิดโอ้ยหนอ
เมาหนักเลยเปล่าเมื่อคืนนี่
ก็ เราขาวสีเป๊กสีโบก
โอ้
ผสมกับไอ้โซดาแล้วไอ้ สปายแล้วมันไปตีกันไหม
โอ
เลยอ้ ยู่แบบนี้เลยหัว
แล้วเองฟื้นยังนี่
อยู่แบบนี้เลยอ่ะ
อันนี้เองฟื้นยังนี่
ฝืนแล้ว
อ๋อ
ใช่เปล่า
พอแล้ว
ฮะ
พูดเสียงยืดยืดใช่เปล่า
<laughs>
สางเลยอะ
นี่ครับตั้งแต่มาอยู่ทีมงานใหม่นี่
ไม่ปกติปกติผม
อ่ากินเหล้ากินเบียร์เป็นนะ
ผมผมจะตื่นสายเลยอาจารย์จริงอันนี้หกโมงมาปุ๊บตื่นมาเลย
วัยรุ่นนี่ ตื่นที่ไหน
อยู่ดีๆลุกตื่นมาเลย
เอ้ยอยากมาหรือเปล่าใช่ไหม อยากมาอยู่ทีมงานใหม่ก็ต้องขยันนี่แหละตื่นแต่เช้า อยู่กับปาตุงมีแต่เก้าโมงสิบโมงครับเจอหน้าอันนี้มาตั้งแต่หกโมงเช้าเลย
เรียบร้อยครับรถดำ
หมดงานแล้ว
น่าจะสั่งของ
โอ้หมดแล้วครับจอดแล้ว
หมดแล้ว
หมดดินแล้วครับไปแล้วเป็นแถวแล้ว
เปิดวอเปิดวอ
<laughs> เออวัยรุ่นสั่งสามชาแล้ว
เปิดวอเลยเปิดวอเปิดวอเลย
<laughs>
เฮ้ยผีปิดปิด เฮ้ยผีปิดปิดเปิดวอด้วยเปิดวอเปิดวอ เปิดไอ้ยังกันนะครับเปิดวอด้วย เปิดวอ เปิดวอเปิดวอด้วย
วัยรุ่นนี้มาอยู่นี่นี่รู้สึกว่ามีความสุขครับสนุกสนานมากเลย
ไอ้ผี เออแฟน เออแฟนเออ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 
อ่า จบการแสดงครับรถดำทีมงานอ่าโทรหนึ่งครับ หมดดินแล้ว ต่อไปก็เป็นงานของอาจารย์ชูแล้วครับที่จะเก็บสระ ไปรุ่น มานี่ ได้ข่าวว่าเจอเหล้าขาวผสมมาสปายครับ เมาหัวทิ่มเลยวัยรุ่น ไม่ใช่เมาแต่วัยรุ่นนะครับเกาเหลาของเราก็ไม่เหลือนะเมื่อคืนนี้ ได้ข่าวว่า เมาเหมือนกัน
ครับ ไม่เหลือครับกินเหล้าแล้ว
<laughs> เออกินเหล้าแล้วไม่เหลือเนาะ
ครับเมาครับ
ถ้า ถ้ากินไม่เมานี่เนี่ยแปลกนะ
ครับได้
<laughs> เออเขาดีใจหมดงานแล้วเขาดีใจ
ดีใจตกงานบ่
เออดีใจตกงาน
แล้ว ยูทูบเบอร์จะไปถ่ายไหนอีกล่ะที่นี่
หมดแล้ว
จะแต่เองแล้วคนเดียว ต้องไปถ่ายผมที่บ้านน่ะ
เออ จบข่าวเลยงานนี้
อยากได้ยอดวิวต้องไปถ่ายผมที่บ้านเดี๋ยวจะรีวิวบ้านให้ดู
ไอ้เยอะคนดังไอ้คนดัง
ต้องรีวิวบ้านให้ดูเดี๋ยว
ใช่ไหม
ใช่
คนดัง วันนี้จะเมาอีกไหมวันนี้
เมื่อคืนกินเหล้าบ่
เอาวันนี้เขาฉลองกันนะไม่เมาเหรอ เก็บบอลแล้วเขาก็ฉลองกันแล้ววันนี้
โอ้ยฉลองก็ฉลองก็ผมกลับบ้าน
นี่
อยู่ไม่ได้หรอก
ฮะ จริงไหม
แซมไม่มาเลยเนาะ
ไม่มาเลยไปทำอะไรพูดอะไร ฮะ เอ็งนี่ไปพูดอะไรให้แซมวิ่งเขาโกรธ ฮะสารภาพมาเลย
จีบน้องสาวอยู่
นี่ เอ็งคุยกับตาตุงยัง
คุยแล้วเมื่อกี้ก็ไปเรียกพ่อ พ่อสวัสดีครับ
เอ็งนี่ระวังโดนของตาตุงนะเอ็งไม่เรียกพ่อเลยนะ ฮะ
รู้แล้วเมื่อวานบีบไข่ผมหนู
ใคร
กระตุ้ง
เอ็งมีไข่ด้วยป่ะ
นี้
อู้ ลงจากรถก็ถือกล้องมาเลยครับอาฮิง
สวัสดีครับ
สวัสดีใครอ่ะ
สวัสดีครับวัยรุ่น
สวัสดีครับ
จ้อยนะคะ
เฮ้ยตัวราคาที่รักสวัสดีครับ เอ้ยปิดปิดปิด
เป็นไรวัยรุ่น วัยรุ่นร้อนเหมือนเมื่อคืนให้ดูหน่อย
แล้ว
เต้นให้ดูหน่อย
เสร็จงานแล้วครับ
เพลงมาเพลงมา
เรียบร้อยแล้ว สั่งงานแล้วครับชิโบชิเบะแล้ว
สบายสบาย สบายสบายแคบ
สบายเก็บเอาหมดแล้ว ยัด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 คนช่วยกัน
ที่ไหนที่ เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ ขึ้นรอเถอะ
ทำไงเนี่ยหมดพิษแล้วทำไงเนี่ย
ทำไงก็มีแต่ขยายสระนี่แหละ
หาบอไป
ขยายสระไป
หาบอไป
<laughs>
เอาบอดำกรีนนะ
เออจัดไป
ย้ายไปลงเลย
ครับ <laughs> นี่ขอผู้ใหญ่แกขยายถึงเนี่ย หน้าดินเยอะแยะเลย ขยายขยายอีกสักสิบเมตรไป
สบายเลย
ฮะ อ่ะเรียบร้อยครับ
นี่จะพาป๋าชายไปดูร็อกกี้หน่อย
นี่ที่ไหน
อยู่แถวบ้านเราเลย
อ๋อ
ห้าแสนสี่ เดี๋ยวไปดูว่าสวยแค่ไหน
เห็นแต่ในรูปใช่ไหม
ครับ
ทำไมทำไมมันไปด้วยบิวใหม่สีเขียวนะ เออเอาจะเอาโดรนมาถ่ายรูปอีกแล้วครับ เก็บงานครับเก็บงาน อ๋อจะทำเป็นทางลงครับจานชู ต้องเก็บทางไว้ครับให้ขึ้นลงเวลาหว่านแหครับ เดี๋ยวก็เก็บตรงนั้นใกล้เสร็จก็จะลงไปอ่า ไปตีคันน้ำครับคันกั้นน้ำ แล้วก็ขึ้นมาเก็บข้างบนเก่าข้างบนก็เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว ใช้ระยะเวลาเกือบเออประมาณเดือนหน่อยๆนะครับนี่ตรงนี้ <laughs>
ดันมันไม่ได้หรอกงั้นก็ดันดัน ดันดันเอา
ฮะเดี๋ยว
ดันอย่างเดียวดันเรื่อยๆ ดันไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เสร็จ กดที่ดันละดิยากอะไร
เอา
รู้ว่ามันต้องแก่อีก
เตรียม
อ๋อต้องแกดันตอนไหนก็ได้เนาะ
เดี๋ยวมาเป็นด้านในคนตรงเจ็ดแนวไป
เตรียมน้ำแล้วครับจานโอ หรือว่าวัยรุ่นนะครับ
วันนี้วันนี้ทั้งวันอ่ะ
เราไปเก็บงานรถไถ
อันนี้ วัยรุ่นเอ่ออะไรนะ
<laughs> วัยรุ่นโรฮิงญา
วัยรุ่นโรฮิงญา
มาจากไหนเนาะ
<laughs>
วันนี้ไปทานรถไถกับแม่โคครับ นี่ไม่เกี่ยวครับมีงานแม่ครูครับ รถไถจำได้แล้วครับโอนไม่ครับโต๊ะผมใช้จะได้ไหน
มีแต่พูดไม่เจอ
ไปไปเอาไอ้ เอาหมูมา
โอ้ยหมาเยอะแยะเอาหมาดีกว่า
<laughs> หมูมาย่างมา
มาครับ
หมูสักแปดสิบแปดสิบโล
เรียงแถวถ่ายรูปเลย
โอ้ ของเล่นมาแล้วครับของเล่น บลานี่บลา
ฮะ
บลา
นี่นะ สามหมื่นกว่า
อีสามหมื่นกว่า
เอา
ทั้งบ้านเลยมาเฮอเลยไหน กล้องชัดดีดิ
ชัดไหม
ชัดอยู่
เอาแมว
ได้กระตุก
ไปคั่วไหม
กว้าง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 ไปกลับมาปล่อยจริงๆว่า
ไม่น่าจะพากบานเนาะ พากเลิงตัวลือ
ต้องผักต่างหาก
อืม น่าจะโจกลง นอกบ้านเลย เนาะ
ไปเย็นนะคะทีรัก เอ๊ะ
<laughs>
เฮ้ยปิดปิด เฮ้ยอยู่ในรถอีก
ไฟติดแล้วครับ นี่ครับราคานี้ก็เหมาะเหมาะสำหรับอ่ามือใหม่ครับ มือใหม่หัดขับ เห็นบอลตัวลือตึกนี่ เห็นบอลลือตึกหรือ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ